สวัสดีครับผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม JoJo All Star Battle อีกเช่นเคยผมนะ วันนี้เราจะมาลองเนื้อเรื่องภาค 4 กันนะผมนะ เป็นภาคที่มีตัวร้ายที่ผมชอบที่สุดในซีรีส์ก็คือโยชิคาเกะคีลาควีนนั่นเองครับผมนะ ผมชอบมันมาก ตัวเอกนี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ในภาค 4 ชอบตัวร้ายที่สุดแหละ
あなた、物語の世界に入り、それ、
<laughs> นะ มา
あなたにぴったりの物語かもね。
แล้วคงต้องเน้นเล่นเป็นโจสุเกะผมนะโดยโจสุเกะนี่ส่วนใหญ่แล้วท่าต่อยมันก็คล้ายโจทาโร่นะ
物語を体験するには、ちょいとしたルールがあるの。
<laughs> ไทยพูดตามตรงโอเคไหม
頑張ってね。
โชคดีจัดไป ในปี
1999年の日本
1999 ฮิกาชิคาตะโจสุเกะ
S 市森尾町に住む
ก็เป็นนักเรียนอยู่ในเมืองโมริโอนะ
不良の高校生東方仗助。
ในแถวเอสซิตี้
彼はジョセフ・ジョースターの隠し子であり、
เป็นลูกนอกสมรสของโจเซฟโจสตาร์ครับผมนะที่แอบมามีชู้
血縁上は空城城太郎の叔父にあたる。ある時、ジョースケは城太郎と出会い、
<laughs> โจเซฟแม่งหล่อจริงแอบมีชู้ใครรู้จนกระทั่งโตขนาดนี้ผมนะ
森尾城に迫る危機を知らされた。
เป็นน้าของโจทาโร่ด้วยโจทาโร่บอกนะตูนี้
その直後、スタンド使いにして
เด็กกว่าตูอีกอะไรแบบนี้ผมนะ
殺人鬼片桐ジョースケは
เราจะไม่เจอแองเจโลตัวร้ายในไม่ใช่ไหมจะเจอคุยาสุเลย
祖父の代わりに町を守ることを決意。だが、恐るべきことに、
หลังจากตามล่าธนู
この町には弓と矢を使い、
แล้วก็
悪のスタンド使いを増やす人間がいるのだ。
คันสอน ที่สามารถเรียก Stand ได้ก็ไปเจอกับโอคุยาสุ
恐ろしい右手。
มือขวาที่น่ากลัวใช่ มันมีความเร็วสูง มือขวาของผู้ชายทุกคนเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก ถ้าใคร get ก็ get ใครไม่ get ก็แปลว่ายังไม่โต ก็รอให้โตก่อน พูดเรื่องอะไรเดี๋ยว <laughs> มา
スタンド使いだと？
ผู้ใช้ Stand
てめえ、スタンド使いなのか。
ฮะ แกเป็น Stand user จริงเหรอ
東方仗助、
เอ๊ะนี่กระดาษโอเกะ
お前はこの西浦億泰のザハンドだけ。
แกเตรียมคุยกับมือนี่ได้เลยซาฮันโดโอเค มา เรียก Crazy Diamond โจสเกะมันมีท่านั้นด้วยนะท่าเก๊กผมอะไร แต่ว่าตอนแรกเรามาเริ่มด้วยท่าโจมตี basic ก่อนฮึบฮึฮึ combo มุม combo basic ง่ายๆครับผมนะเรียบร้อยเฮ้ย ไปไหนเปิดมาก็เล่นสุดใหญ่เฮ้ย ไปไหนอึดเชื่ออุ้ยกระโดดนี้ได้เราต่อย เย่โอ้แล้วเราโดล่าโอ้ ฟ้าผ่าระวัง
やんのかよ。
นิ่งไว้นิ่งไว้ฟ้าจะผ่าฟ้าอุ้ยเงาเอ้ยไม่ยอมหลบฮะ แล้วก็ท่า combo อีกลงหนึ่ง combo อีกท่าหนึ่งครับชึบชึบเชื่อฮึบก็โอ้บูมสวยเฮ้ย บุกต่อเนื่องไม่ตั้งตัว นี่แน่ต่อยพื้นก็มี โอ้ย หน่อยแน่ เฮ้ยชึดเชิดเชื่อต่อยพื้นรุมแน่ combo เยอะผมเนี่ยวัวสู้สู้แอสวย ต่อไปเรามาลองท่าเก๊กโจสุเกะดีกว่า
いまいち髪型が決まんねえな。
บ้าเอ้ยทรงผมนี่มันจัดการลำบากจริงเลยมาเฮ้ยพี่ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาถึงใส่ combo ก่อนแล้วก็วิ่งเข้าไปเก๊กเคาน์เตอร์มันเป็นท่าเคาน์เตอร์ผมนะศัตรูต้องโจมตีเข้ามาตีมาดิโอ้ตีมาดิเออโดนแล้วโอ้ยทรงผมดีนี่หว่า เมื่อ 20 ปีที่แล้วนะว่าอะไรกันทรงผมกูนะโอ้กูโกแล้วกูโกแล้วก็ตบแม่ม ว่าอะไรทรงผมกูเฮ้ย อะไรแบบนี้ผมนะอย่างเท่ โอเคทีนี้ก็มาลองท่าใหญ่กันบ้างโจสุเกะนี่ค่อนข้างเล่นง่ายผมนะอ้าวชิปเป่งเลยเผลอใช้ท่า หนึ่งไม่ได้ใช้และท่าไม่ตายใหญ่ไม่เป็นไร เล่นเลยก็แล้วกันจบเลยก็แล้วกันนะ เอาอ่ะซาแฮนโดแล้วไงฟักฮะ มี skill มี stand อย่างดีแต่ใช้ไม่เป็นนะเองเนี่ยฮะ เอ้ยเอาหัวอุชิตปึ๊ดปึ๊ดเพื่อโบมฮึบฮึบต่อย ฮึบ ต่อยล่างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วเดี๋ยวอุ้ยกันได้โดนดิครับเงานักโอ้ต่อยพื้น ถ้าต่อยพื้นมันกดยังไงวะอ๋อนี่ไงต้องเอาสตัวแตนลงก่อนแล้วค่อยต่อยพื้นโอเค เล่นค่อนข้างง่ายเนี่ย ชอบไอ้ท่าเก๊กผมมาศัตรูโจมตีมาจะทำให้โจสุเกะมันจะโกรธแล้วเดินเข้าหาศัตรูศัตรูจะโจมตีเราล้มไม่ได้ในช่วงนั้นอะไรแบบนี้ เป็นท่าที่บู๊ดีผมเนี่ย <laughs> เรียบร้อยโอกุยาสุ เราใช้โจสุเกะอยู่ป่ะหรือเปลี่ยนตัว Surpassing His Brother ก้าวข้ามพี่ชายเขาอ้าวตัวเล่นโอคุยาสุเลยเหรอชิบหายแล้วผมเล่นไม่เป็นวะ นี่เราต้องเล่นเป็นโอคุยาสุเจอพี่ชายแม่งปะ ตายห่าแล้ว <laughs> คือโจสุเกะแอบไปเล่นม้าผมนะผมเลยรู้ปุ่มคืออะไรแต่นี่ไม่รู้เลยชิบหาย ต่อสู้รอบเดียวเวรกรรม ฉันน่ะพร้อมจะล้มแกแล้วมา เจอ Red Hot Chili Pepper <laughs> โคตรเท่เลยนะ แป๊บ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 รอบเดียวด้วยโอเคเดี๋ยวขอดู skill list ก่อนมีอะไรแตกต่างไป Animate Special on this Take ยาลันกาโอ I Y U Play Stand Charge Animate Space Quickly Low Attack โดยรวมแล้วก็ค่อนข้างจะ basic นะไม่น่าจะมีอะไรมาก โอเคก็ปึ๊บปึ๊บก็ สาเฮนโด โอ้ชาร์จได้ด้วยเหรอเคล ซาเฮนโด <laughs> มือขวาที่ลบได้ทุกอย่างของผมเนี่ย มัว เราใช้ combo เชื่ออุ้ยชิป อันนี้ก็เล่นกีตาร์อยู่ได้ ซาเฮนโด บูม มันแรงมากนะทางนั้นเนี่ยซาเฮนโด เชื่อ แม่ลบไป ตายลาก่อน ง่ายเกินนะบางที เป็นตัวที่ damage แรงนะตีแป๊บๆก็ตายแหละ damage แม่งแรงอะไรวะ จริง Stand ของไอ้ตัวนี้โคตรโกงครับผมนะลบทุกอย่างได้ด้วยมือขวา แต่ผู้ใช้แม่งเอาไปลบอะไรได้ไหมลบอากาศ มี Stand ที่มือขวาลบอะไรก็ได้ในโลกใบนี้ แต่ส่วนใหญ่ผู้ใช้ Stand เอาไว้ลบอากาศ ใช้ได้อย่างกัง ถ้าเกิดว่า พวกโจโจ้ได้ Stand นี้ไปนะผมว่าดีโอตายแต่แรกเลย <laughs> Stand ที่ลบทุกอย่างด้วยมือขวานะเว้ยโกงกว่าวานิลาไอซ์อีกมั้งเนี่ย แต่แม่งเอามาลบอากาศ <laughs> ต่อไปเราก็จะเล่นเป็นโจสุเกะเจอใช่ไหมPlayer Attack Cut จัดการศัตรูไปใน60 tick เข้ามาโจสุเกะเจอ Red Hot Chili Pepper
俺はよ、
ไปดิโจสุเกะ
東方仗助。
ฉันแกล้งทำเป็นโง่ไม่แหละ
おめえに対してかなりふざけてたような気がするよ。
แต่อย่าคิดว่าฉันจะโง่จริงนะเว้ย แน่ทำเป็น
自分のよ、
เมื่อกี้ตัวอะไรวิ่งไปวิ่งมากี้เห็นอะไรแวบๆปะ
ふざけた反省して
หรือตู้หลอน
ちゃ
เมื่อกี้ตัวว่าตัวเห็นใครวิ่งไปวิ่งมาแวบๆ ไม่มีเนาะแต่กูหลอนเฮ้ยเฮ้ยบัว หัว ฮะ เฮ้ย เจ้าไว้นี่หนีต้องจี ดูถูกหัวกูซะใหญ่ อุ้ยดูถูกหัวกูสิเน่ นี่เย่นี่เย้ เน่ ดูถูกหัวกูสิ ตีมาสิเร็วกูจะเคาน์เตอร์ไอ้ดีแม่งดีนะอันนี้มันไม่เสียเกรดผมนะใช้ได้เลย หัวแกนี่มันไม่ล็อกเลยฮะไม่มีจิตวิทยาซะเลยตรงหัวแกว่าหัวอะไรกูนะ ไปเลย ตบดินครับผมนะเย่อะไรตบ มาใช้ไปแล้วก็เล่นได้ ตายไหมฟ้าจะผ่าหัว ชิบดีออกก่อนออกก่อนอุ้ยไม่โดนไม่ยอมเข้ามานี่ฉลาดชิด ย่าฮึดฮึดฮ่า ลองเอาทำอีกท่าหนึ่ง มีอีกท่านึงจริงท่าโจสุเกะท่าไปตายแรกมันมี2ท่านะ แต่อีกท่าหนึ่งมันกดค่อนข้างจะยากอยู่จะลองพยายามกดดูกัน ขอโทษตัวรัวไปหน่อยเบส บูม รัว วุยไม่ตั้งตัวตายผมนะ เป็นตัวที่ตบได้รัวมากอัดรัวๆแบบไม่ตั้งตัว
俺がみんなを守りますよ。
ฉันต้องปกป้องทุกคนเว้ยเข้าใจไหม ไม่เข้าใจไม่เข้าใจกูโอ้ย เฮ้อ ฮึบอุ้ยอู้เอาอะมาแบบเฮ้อชิดช็อตชาชาบูบูม กดไม่ติดอ่ะมันกดยากไป มันจะเป็นท่าปลานั่นน่ะปลา bubble ใช่ไหมมันมีอยู่ใช่ไหมผมขอเช็คอีกที เนี่ย Meet My Homing Missile ต้องตอนต่อยแล้วมันค่อยกดมั้ยมันค่อนข้างกดยากอยู่ จะลองพยายามกดดู ฟุ๊บ พับพับพับโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอุ้ยอุ้ยเอา โดล่า ดูมบาเลียแฮ่ต่อยบาเลียออกมาได้โอชิต มาอีกท่าบวยเล่นกีตาร์ทำไม แม่ไม่ติดเว้ยแม่กดไม่ติดไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเล่นในเรื่องนี้มันต้องกดติดสักที เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอ ใจเย็นพามัน เน่ไม่โดนด้วยนี่วะ นี่เล่นแม่ม ลากอยหนู บาเลีย บาเลียเน่ เล่นเพลงทำไมเนี่ย เล่นเพลงแล้วมันได้เลยวะ <laughs> เล่นเพลงแล้วมันได้แล้วให้มันเล่นเมื่อกี้เล่นแล้วได้อะไรล่ะ เอาเฮ้ยนี่เนี่ย อ๋ออูชิตอาอูอาอูอาอู คอมโบอะไรไม่โดนเฮ้ย แม่งมาเว้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหมาเหนือมาเหนือมาเหนือฮึบมาดิวะบุยไม่โดนฟักหมดเวลาก่อน เอาเรื่องเว้ย
考えを反省するとか
บอกแล้วว่าอย่าคิดเลยโง่ๆแต่ว่าปัญหาไม่ใช่ไอเดียแกแต่เป็นว่าตัวแกมันโง่เองนี่ด่าซะเย่
ふざけてんのは考えではなくてよ。
ผมทำให้ได้ผมนะทำให้ตายอันหนึ่งผมไม่รู้ต้องกดจังหวะไหนคือเวลาที่ทำให้ตายแรกมันจะต้องกดควงผมไม่รู้ต้องควงจังหวะไหน
漫画家の家へ遊びに行こう。
เจอกับ comic artist อ้าวเจอโลฮังอ่ะชิบหายแล้วทุกต้องเล่นเป็นใครเนี่ยแล้วเสียงเมื่อกี้นี่เสียงโคอิจิชิบหายแล้วเล่นเป็นโคอิจิเนี่ย จะสู้เขาได้ไหมเล่นโคอิจิ <laughs> โอเค โคอิจิเล่นไงวะ ทางโจมตี player ลด defense cut โอเค
あなたのスタンドで攻撃するの
เลิกโจมตีด้วย stand แกเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดไม่แล้วก็โดน
直ちにやめてください。
act โดน 3แล้วกูมี act 3ได้ไงตอนเจอโลฮัง
実にいい。
<laughs> ดีมากเลย
実に気に入ったよ。君の性格、
นักอ่านทุกคนต้องรักในนิสัยของนายแน่นอน
読者からもきっと好かれると思うよ。
ผมชอบเสียงภาคโลฮังในเกมมากกว่าอนิเมะนะ เสียงโคตรหล่อใครไม่รู้เป็นเสียงภาครีวายในเกมโลฮังมีเสียงภาครีวายโคตรเท่เลย โหเคล ท่ามันเยอะกว่าที่คิดนะเนี่ย มีท่า air pressure hit them act 3 3 face โอเค Sizzle ปึ๊บ อู้คับบูม โอ้คอมโบ โอ้ three face แค่นี้ แค่นี้ <laughs> และดูไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่ ไล่ท่านั้นมันท่าอะไร Stand on ground while attack ตอนโจมตี while attack get อ๋อ คือตอนโจมตีใช้ท่านี้เหรอ ตอนที่โดนโจมตีอยู่สามารถสวนได้ในท่านี้อ่ะ ทำให้โดนทั้งสองคนฮึบ นี่ไงอันนี้ <laughs> แค่นี้แหละ ว้าเราใช้ทุก act นะไม่ใช่แค่ act 3ใช้ act 1 act 2 act 3ใช้หมดอะ นี่แหละโอ้ แต่โคอิจินี่ค่อนข้างจะเล่นยากให้ผมลองดู <laughs> ชิต Act 3มุมโอ้ เอาเชิดเอาเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฮึบ เอ็กโค ย่า บูม กระแทกทั้งคู่ ลูกโกแล้วนะอึ๊บ คือมันโดนทั้งคู่ damage เราด้วยเนี่ย <laughs> ท่าอะไรของมันวะเนี่ย ยายอื้ออื้ออื้อ เอาวะฮึบ โอ้ยรัวมาก อุ้ย Heaven Door โอโด โอเค โคจิเล่นยากอ่ะผมไม่รู้จะเล่นยังไง
かけさせてもらう。
ขอดูเลยสิโอ้เขียนอย่าโจมตีรังคิชิเบะอา เขียนว่าอย่าโจมตีแต่แม่งฆ่ากูเลยเนี่ยนะ
僕は漫画家として
<laughs> ฉันมีอุปกรณ์แล้วความฝันของฉันจะเป็นจริง ใจเย็นใจเย็น ขอดูท่าอีกทีมันมีท่าอีกซิตาดาคลายอิทอินสโตนคับบูมฮิต ฮิตเดมเอ็กทรี ชีโตสแตนฮิตเดมเอ็กทรีชีโต เคน้อยมาก <laughs> ท่าที่ใช้ได้ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ <laughs> ฮิตเดมแอคโตทรี ย่าโอชิต เป็นตัวที่เล่นลำบากตัวหนึ่ง ฮึบย่าฮิตจ่าจ่าอู้เอาฮิตเดมแอคโตทรีทรีฟรีสื่อนี่แหละทำให้ตายใหญ่ดีกว่าไหมได้แล้ว เคยใช้ตอนจะจบเกมตอนนี้ตบธรรมดาไปกันแอคโตทรีโอชิต เอาออก ถ้าเกิดเราไม่เรียก stand ออกมามันจะกลายเป็นว่าเราใช้ stand Echo 1หรือ2ถ้าเรียก stand ออกมาจะกลายเป็นใช้ X 3นี่แน่ บูม เฮ้ยได้ยังย่าโอ้ย อ้อยแล้วก็ท่าโจมตีส่วนใหญ่เป็นท่าระยะไกล นี่แน่ปาไฟ โดนฟ้าผ่าโลหังจะโดนฟ้าผ่าแบบในเมะเปล่า <laughs> จำได้ไหมโอ้ยกูโดนคนเดียวฟักโอเคถึงเวลา combo แล้ว ฮึบเฮ้อเฮ้อท่าไม้ตายแอคโตทรีทรีฟีดแบม งอโอ้ทรีฟีด บูมแน่อย่างรอไม่ตายเหรอวะ Are you fucking serious What แล้วมันเกิดอะไรขึ้นพอใส่แล้วรู้สึกเหมือนศัตรูมีออร่าโดนกด มันน่าจะเป็นท่าไม้ตายที่ใส่แล้วทำให้ศัตรูติดสถานะแปลกๆผมลองเช็คดูอีกที เวลาใส่แล้วศัตรูติดฐานะเหรอ A lit bark of punch high attack knock opponent down upon impact leave the opponent in a ใช่ จะทำให้ศัตรูอยู่ในสถานะ gravitate ทำให้การยืนธรรมดากลายเป็นการนั่งอ๋อในเวลาระยะหนึ่ง ก็คือศัตรูไม่สามารถยืนธรรมดาได้อะ ทำให้ศัตรูไม่สามารถใช้ท่าต่างๆได้เยอะเลย เพราะต้องนั่งอย่างเดียว โอเค มา เวลาใช้ท่าไม่ตายแล้วอย่างโกงนะเป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวที่ท่าไม่ตายมีความสามารถพิเศษ อ้าวนี่ไงอ้าวยังติดอยู่เหรออ้าวยังติดอยู่เนี่ย <laughs> นึกว่าหายแล้ว ติด gravitate เมื่อกี้ เมื่อกี้ถ้าไม่ตายผมก็ทำให้ติด 3 feet เหมือนกันเนี่ย ถ้าไม่ตายธรรมดาก็ทำให้ติดได้ อย่าให้ บอยฟัก โอ้ชิต นี่เนี่ยเอาพังไปโอ้ยโอ้ยแม่ง เอื้อ แล้วโลหังก็มีน่าจะมีท่าพิเศษเหมือนกัน เคทำให้ผมไม่สามารถใช้ท่าควงได้ใช่ไหม ไม่สามารถใช้ท่าที่ต้องหมุนปุ่มได้ได้แต่โจมตีธรรมดาอย่างเดียวว้า ไอพวกความสามารถมีความสามารถพิเศษดีน่าสนใจ Act 3 3 feet โอเคมันติด gravity แล้วเข้าไปอัดได้ระหว่างนี้รีบเข้าไปอัดนะผมนะสวย ไปไหน เอโค ปิดจะทำให้ตาย อ้าวตายก่อนโทษ โลหังแล้วโคอิจินี่เป็นพวกสาย specialist ครับผมนะมีความสามารถพิเศษแปลกๆเยอะ เนี่ยดูท่าเก๊ก
スタンドを解いてください。
ถ้าเข้าใจความสามารถมันน่าจะสามารถเล่นได้เพลิน เป็นตัวละครที่น่าสนใจมาก ต่อไปช่วยโคอีจิทำไมโคอิจิเป็นไรทำไมต้องช่วยโดนยูคาโกะตบหรือไง โดนสาวผมยาวอะไรอย่างงี้ <laughs> ทั่วไปสาวผมยาวมีให้เล่นไม่ใช่จะเล่นป่ะอ้าว คือโอคุยาสุมาช่วยอ่ะเขาบอกว่าเราจะเล่นเป็นโอคุยาสุ ถอยไปง้อ ฉันน่ะไม่กลัวสแตนแกแล้ว เจอโลหังอีกรอบอ่ะ โอคุยาสุฉันไม่สนใจแกหรอก แต่ว่า
君も
ฉันจะลองหาวิธีการเอาวัตถุดิบจากตัวแกด้วยกัน มาไว้แล้ววาดมังงะ โอคุยาสุบอกไม่กากเว้ย อุ้ย บูมท่าแม่งเท่นะคือรอชาร์จ วุ โอ้ บูม แล้วก็มีท่าลบนั่นมันอยู่ไหนปะ เดี๋ยวนะไอ้ท่าลบ กดลงลงปะ ลงลงฮึบ ดู ท่านี้แหละฮึบอุ้ย ยุยบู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  โอ้ยชิบหายแล้วมันสวนอ่ะ เว้ยเลยเจ้าไปคุยกับสุผมยังไม่ใช้ท่าไม่ตายสองใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองใช้ดู ฮึบ โอ้ยอีนี่จะว่าไปว่ะ เคใช้ท่าพิเศษไม่ได้ นี่เดี๋ยวใช้ท่านี้ได้เพราะท่านี้ไม่ได้ควง จ้ะ ฮึบตู้ตู้ตู้ท่าไม่ตายใหญ่โว้ โดน เนี่ย เอาจริงถ้าเกิด ปัดขนาดนี้ตายแล้วนะ <laughs> ถ้าเกิดมันปัดไปปัดมาบ่อยขนาดนั้นนี่ตายนะอ้าว ก็ยังไม่วายโดนกระถางต้นไม้ <laughs> ในเรื่องอะถ้ามือโดนตัวศัตรูขนาดนั้นนี่ศัตรูหายไปจากโลกนี้ไปแล้วเป็นตัวที่แตกโคตรโกง <laughs> บูมแม่ อุ้ยโอ้โหแม่งห้ามโจมตีด้วยเขียนเราห้ามโจมตีแค่ ฟัก ใช่ตีไม่ได้โดนสั่งห้ามโจมตีอยู่
もし僕が主人公なら
ไอเวดิ โอ้ชิต เอาให้ย่อฮึบว่า ลบ เก๊กอู้เป็นไงล่ะ <laughs> ซัดแล้วก็เก๊กเฮ้อ
もし僕が主人公
อะไรเรากันได้ฮึบย่อ โอ อา ไปไหน บูมลบ ลบแม่ม โอ้ยมาแล้วดอยกำลังใส่ท่าอยู่แม่งสวนเฉยโอ้ย
君には
โดนเขียนอะไรอ่ะห้ามโจมตีอีกรอบใช่ไหม เวนเอ้ยท่าเราห่างแม่ง ห้ามโจมตีเลยใช่ไหมเนี่ยโดนมาแล้วเนี่ย งั้นผมวิ่งอย่างเดียวแล้วฟักดิชิต เฮ้ยระวังแล้วโอ้ยบอกแล้วระวังสายฟ้าก็ไม่เชื่อโจมตีไม่ได้ฟัก แต่ท่าใหญ่ได้ เบียบายลาก่อน พวกท่าที่มีความสามารถพิเศษบางครั้งนี่มันน่ากลัวจริงโจมตีไม่ได้แค่ เรียบร้อย อาวิน เย้ อย่ามาล้อเลยฉันนะเว้ยหมูแน่หมูหมูฝีมือหมูหมูโอ้โห